นางมนพรเจริญศรีค่ะรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงคมนาคมเพื่อได้ลงพื้นที่ไปตรวจนะคะเช็คความพร้อมจุดให้บริการพี่น้องประชาชนสายทางหลวงสายหลักหมายเลข212นครพนมสกลนครนั่นเองค่ะโดยเพิ่นไปที่จุดตรวจศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนสายทางหลวงนะคะสายหลักหมายเลข212นครพนมสกลนครซึ่งนางมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงคมนาคมและคณะลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องของความพร้อมการให้บริการพี่น้องประชาชนและก็เพิ่มมาตรการเข้มป้องกันอุบัติเหตุด้านการคมนาคมในช่วงเทศกาลปีใหม่มีการติดป้ายเตือนในเส้นทางเสี่ยงและก็ตั้งหน่วยเคลื่อนที่ดูแลพี่น้องประชาชนกำชับให้เจ้าหน้าที่เน้นดูแลพี่น้องประชาชนทุกการเดินทางรวมทั้งมีการเร่งประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจในการใช้รถใช้ถนนเพื่อความปลอดภัยและก็บังคับใช้กฎหมายในการป้องกันอุบัติเหตุเสียชีวิต เมาแล้วห้ามขับนะคะและก็งดใส่ความเร็วหากพบการกระทำความผิดก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายขั้นเด็ดขาด ซึ่งจากข้อมูลในช่วง2มื้อก็พบว่าพื้นที่ของนครพนมมีสถิติการจับกุมดำเนินคดีเมาแล้วขับมากกว่า90รายและก็มีผู้ที่จับกุมนะคะผู้กระทำผิดกฎหมายจราจรแล้วตอนนี้กว่า900รายแล้วนะคะซึ่งทางรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงคมนาคมเพิ่นได้ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงเดินทางปีใหม่กะเคร่งครัดเรื่องของวินัยจราจรเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางในส่วนของกระทรวงคมนาคมก็ได้ประสานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งศูนย์บริการอำนวยความปลอดภัยทางถนนทั่วประเทศทั้งบริการประชาชนและก็ป้องกันอุบัติเหตุทุกมิติในการเดินทางนั่นเองค่ะ